ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุปัจจัย เพื่อความไม่รู้ไม่เห็น ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอนาคามีหน้า 144 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 19 หน้าที่ 175 ข้อที่ 628 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุเป็นอย่างไร ปัจจัยเป็นอย่างไร เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุ มีปัจจัยอย่างไร ราชกุมาร สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่าน ด้วยกามราคะ อันกามราคะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งกามราคะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ความไม่เห็นมีเหตุมีปัจจัยแม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่งสมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยพยาบาท ราชกุมารอีกประการหนึ่งสมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะ ราชกุมารอีกประการหนึ่งสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยอุทธัจจะกุกุจจะ ราชกุมาร อีกประการหนึ่งสมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่าน ด้วยวิจิกิจฉา อันวิจิกิจฉาเหนี่ยวรั้งไป ย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบาย เป็นเครื่องสลัดออกซึ่งวิจิกิจฉาที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความไม่รู้เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ความไม่เห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมปริยายนี้ชื่ออะไร ราชกุมาร ธรรมเหล่านี้ชื่อนิวรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นิวรณ์เป็นอย่างนี้ข้าแต่พระสุคตนิวรณ์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลผู้ถูกนิวรณ์แม้อย่างเดียวครอบงำแล้ว ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็น ตามความเป็นจริงได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการถูกนิวรณ์ทั้งห้าครอบงำแล้วเล่า